สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่อิสานวีซ่าเด้อพี่น้อง วันนี้จะพาพี่น้องมาตอบคำถามตอบคอมเมนต์นะพี่น้องเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้จะ เดินทางตลอดก็เลยหาเวลามาตอบคอมเมนต์วันนี้อากาศอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้างแล้วก็แดดจัดบ้างนะพี่น้องเด้อค่อนข้างหนาวก็เลยใส่เสื้อแบบว่า เบาๆนิดนึงแล้วก็มี บักสตรอเบอรี่พี่น้องลูกใหญ่ๆพี่น้องไปเก็บอยู่ฟาร์มมาแต่บ่ทันได้ลงคลิปเด้อ คลิปใหม่ เนี่ยลูกใหญ่มาก สดใสไปเก็บเองแล้วนะพี่น้อง แซ่บเดี๋ยวจะซิมให้เบิ่งเด้อ ของเขาหวานอยู่แล้วไม่ค่อยเปรี้ยวน้อง แต่ว่าค่อยทำพริกเกลือมาด้วย ดูสิ ฉ่ำมากเลย เอาล่ะตอบคำถามน้องมีเยอะ ต้องรีบตอบด้วยพี่น้อง จากตอนที่แล้วที่ค่อยไปเก็บสตรอเบอรี่ด้วยพี่น้องเด้อไปในสวนของสตรอเบอรี่ คุณกัลยา ศรีแสงก็บอกว่าออนซอนเดบักสตรอเบอรี่ อยากไปเก็บข้างต้นเดจ้า มาเลยเด้อคุณพี่อัน <laughs> กัลยาเด้อเดี๋ยวจะพาไปเก็บแล้วก็คุณพิสมัยเด้อพี่น้องคุณพิสมัยบอกว่าอยู่บ้านค่อย กะปลูกหน่วยน้อยแหงฮ่า <laughs> ค่อยก็เคยปลูกพี่น้องมันก็หน่วยใหญ่อยู่เด้แต่ว่าเราต้องเอาใจใส่มันเยอะๆหน่อยหนาวมากก็ไม่ได้ร้อนมากก็ตายนะพี่น้อง แล้วก็คุณช่างทองจักรจันทร์ท่าเรือก็ส่งยิ้มยิ้มมา ตอนที่ค่อยตอบคำถามตอนที่แล้วนะพี่น้องเนาะก็รู้กันนะพี่น้องเนาะขอบคุณอย่างน้อยก็ขอบคุณที่อุตส่าห์ส่งความคิดฮอดมาให้ด้วยพี่น้อง แล้วก็คุณน้อง อัจฉยาด้วยพี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่เบิร์ดมาแล้วพี่เบิร์ดเอิ้นชื่อหนูผิดอะหนูชื่ออัจฉยาค่ะพี่เบิร์ดคิคิภาษาโอ้ยขออภัยด้วยคุณน้องอัจฉยาด้วยคุณน้องเด้อ ต่อไปจะเรียกถูกแล้วล่ะแล้วก็คุณพี่สุรางเด้อสุรางสุวรรณชาติบอกว่าสวัสดีค่ะเห็นน้องเบิร์ดกินพี่ก็รู้ว่าอร่อยมากๆจ้ะแซ่บอยู่คุณพี่อัชราแล้วก็คุณน้องอัจฉยาพี่เบิร์ดดอกสีม่วงเล็กๆน่าจะเป็นดอก Forget Me Not นะคะหมายถึงดอกรักแท้นะคะพี่เบิร์ดดอกนี้ ก็คือดอกนี้ใช่ไหมคะคุณน้อง ดอกนี้มันบอกคุณน้องเนี่ยดอก Forget Me Not ใช่ไหมคะขอบคุณนะคะที่บอกพี่พี่ก็ไม่รู้หรอกค่ะพี่ก็ นะ มาเห็นมันสวยก็ซื้อมาชอบอะไรที่แปลกๆบ้านเราไม่ค่อยมีก็ซื้อมาใส่แล้วก็ขาประจำของคุณธนาสิริบอกว่าพริกน้ำปลาหรือพริกเกลืออ้าย <laughs> พริกเกลือคุณน้องขออภัยเด้อเว้าถูกเว้าผิด มันอันมีแต่แนวเว้าหลายโพดเว้าเป็นมือๆเอากินอีก วันนี้อากาศประมาณ 17 องศา ก็โอเค มีแดดก็ชิลได้นะ ถ้ามีแดดนะ แล้วก็คุณสุราง <coughs> ตอนที่ไปเก็บสตอเด้อ <coughs> ติดคออีกแล้ว โอ้ ว้าวว้าว สวยสดอร่อยจริง ของโปรดน้องเบิร์ด ของโปรดน้องเบิร์ดเลยนะคะ โปรดมากพี่ ของอะไรที่เป็นผลไม้ เป็นของอะไรที่ออร์แกนิก ทานแล้วสุขภาพดี โปรดหมดเลยนะ บักม่วงบักมันก็แซ่บคือกันเด้อ แล้วก็คุณลินบอกว่า เจ้ากัดคำใด ส้มแข้วนำบาดนั่น ว่าซั่น ดูสบายสบายตา คลิปนี้ ดอกไม้ก็สวยจ้า ดอกไม้นี่แม่นบ่จ้า ดอกนี่ก็สวย <laughs> แล้วก็คุณพี่กัลยาบอกว่า คลิปนี้ท้องฟ้าแจ่มใส สวยจังค่ะ ดอกไม้สวย สตรอเบอรี่ก็น่ากิน แล้วก็มีหัวใจมาสองดอกติ๊ดๆ ขอบคุณเด้อคุณพี่กัลยาเด้อ แล้วก็คุณสุรางค์ สุวรรณชาติบอกว่า ตอนที่ไปงานไทยที่ใกล้ๆ บ้านบอกว่า อาหารน่าทานทุกร้านค่ะ แม่ค้าก็สวย คนซื้อก็น่ารักค่ะ โอ้ย คนซื้อ คนซื้อหมายถึงใครจ๊ะ <laughs> มันมีหลายคนแฮง คนเป็นร้อยๆ เลยคุณพี่ แล้วก็คุณเอื้อ วราวุธ สะเอิงนครบอกว่า มาบ้านอีกบ่พี่ ข้อยจะกลับบ้าน ตอนแรกว่าจะกลับเดือนตุลาเด้อ แต่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเปลี่ยนแพลน เพราะว่าบางทีเราอาจจะลงไปที่กรีก หรือว่าอาจจะไปที่สเปนนะพี่น้อง แต่ยังไม่แน่ อาจจะอยู่ที่เบลเยียม ต้องเก็บเงินก่อนนะพี่น้องนะ แล้วก็คุณตะวันไทยเยอรมันบอกว่า ข้อยอยากยืมนอกชานบ้านเจ้าไปกับดอกไม้สวยๆ มานั่งตอบคอมเมนต์จ้าคุณเบิร์ด ให้ข้อคิดที่ดีมากเรื่องทำงานค่ะ แม่นอยู่ เรื่องทำงาน ครับ คันไผอยากรู้ว่ามีข้อคิดหยังก็ลองไปอันนั้นเด้อ <laughs> ไปดูในคลิปเก่าๆ คลิปตอบคำถามเก่าๆ เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็คุณแฟตมาแบนหรือเปล่า ขออภัยถ้าอ่านผิดเด้อ แล้วก็บอกว่าชอบรายการมากๆ ค่ะ บรรยายสนุกมากๆ ค่ะ ตอนที่ไปเห็นฝรั่งถอดผ้านะ <laughs> แล้วก็คุณดีดีมิโฮบอกว่าตอบคอมเมนต์แบบนี้ดีค่ะ พี่ชอบดูตอนกินข้าว ไปดู ดูไปฟังไปเพลินดีค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณเด้อจากคุณพี่ดีๆ เด้อ ก็ดูกันสนุกสนานแบบว่าคลายเครียดบ้างนิดหน่อย มีอะไรที่มีสาระก็พยายามจะเสริมเข้านะพี่น้องเนาะ แล้วก็จากคุณเนตตี้วิริยะสุนทรบอกว่าเหนื่อยไหมตอบคำถามเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆ รอฟังรอชมนะคะ แล้วก็มีรูป <laughs> ยิ้มมาด้วย หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณมากคุณเนตตี้เด้อ กะเหนื่อยกะเว้าหลายมันกะบางเทื่อกะเสียงหายเนาะ แต่ว่าก็จะพยายามตอบเนาะ คุณอัจฉยาเนี่ย <laughs> บอกผิด ตอนที่อยู่ที่สเปนไปเล่นโยคะที่สเปนบอกว่า เขาเรียกรถรางค่ะพี่เบิร์ด บ่แม่นรถไฟฟ้า บ่แม่นรถไฟจ้า อ้อ ขออภัยคุณน้อง บางทีข้อยก็เว้าถืกเว้าผิดเนาะ แบบว่า ต้องเข้าใจว่าเวลาเรามาอยู่ต่างประเทศเราไม่ค่อยได้ใช้ภาษานะ บางทีเรารู้อยู่แต่เราคิดไม่ออก แบบก็ต้องพูดให้มันทันกับ ให้พูดให้มันทันกับคลิปมันอ่ะ เพราะไม่งั้นรถมันก็จะวิ่งไปก่อน เราก็คิดไม่ออก ต้องรีบพูด คุณพรพิมลวรรณบอกว่า สงสัยคงจะมาคนแรกตอนที่ไปเก็บบักแชรี่นะ ไปเก็บบักแชรี่ทั้งต้นเห็นบ่ สวยๆ แซ่บๆ ออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ต้องเอาน้ำจิ้มเนี่ยไปจิ้มเนี่ย เนี่ย เอาน้ำจิ้ม วันหลังจะเอาน้ำจิ้มไปจิ้มถ้ามันเหลือนกนะ เพราะว่านกมันจะกินมาก แต่ถ้าอยู่ในฟาร์มนะเขาจะมีเครื่องไล่นก คือเขาจะมีอินฟราเรดไล่นก มันไม่ทำร้ายนก แต่ว่าแต่นกไม่มาใกล้ แต่ว่าถ้าอยู่ตามบ้านเงี้ย นกมันจะมากินก่อนคนหมดเลยนะ บ่เปรี้ยว ลูกใหญ่ คุณภาพดี บ่เปรี้ยว การันตี แล้วก็ คุณชาญชัย ศรีหวงศ์บอกว่า เป็นตาแซ่บคัก คลิปบักแชรี่เนาะ ขอบคุณเด้อคุณชาญชัย แล้วก็คุณช่างทองจักจั่นท่าเรือก็มาอีกแล้ว มายิ้ม ยิ้มแบบน่ารักน่ารักหนึ่งยิ้ม ขอบคุณมากคุณจักจั่นท่าเรือ แล้วก็คุณนูนุ่นหรือเปล่า 48 บอกว่าอยากกิน อยากกินก็มาอยู่ <laughs> หาพี่เด้อ เดี๋ยวข้อยสิพาไปกินเด้อ คันอยู่เมืองไทยมันก็แพง คุณกัลยาได้บอกว่า กัลยา ศรีแสงบอกว่า สวัสดีค่ะคุณเบิร์ต ตอนที่ไปเก็บบักแชรี่ สวัสดีค่ะคุณกัลยา คุณดีดีมิโฮบอกว่า ชอบมากค่ะ ทั้งต้น ทั้งลูกบ้านเราปลูกไม่ได้ เป็นผลไม้ที่พี่ชอบสุดๆ จะซื้อแต่ลูกใหญ่ๆ มันกินเต็มปากเต็มคำ เมืองนอกราคาไม่แพง มาถึงเมืองไทยเท่านั้นแหละ 1,000 กว่าบาท แม่นอยู่พี่น้อง แล้วก็ให้รูปอีโมจิบักแชรี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ลูกเนี่ย ยกนิ้วสามนิ้ว ขอบคุณมากคุณดีๆ ข้อยไปเห็นอยู่พารากอนพี่น้อง ประมาณกิโลละ 700 กว่าบาทนะ ลูกก็ไม่ค่อยใหญ่ ก็อย่างว่าแหละเนาะ บ้านเรามันปลูกไม่ได้ มันก็ต้องราคาแพง แล้วก็คุณลูกสาวกกคนอุดรบอกว่า จั่งแม่นหาแต่แนวมาอ้างกันเนาะเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า อยาก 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 ว่าซั่น โอ้ย อ้าว บ่ได้อ้างเด้อ มาสู่กินซื่อๆ บ่ได้อ้าง เดี๋ยวสิว่าเฮาอ้าง บ่ได้อ้าง เอามาสู่กันกิน เห็นหยังแซ่บ เห็นหยังอร่อยก็มาสู่กันกินเนาะ คุณน้องวราพรบอกว่า คุณน้องวราพร พี่ส่ง พอดีว่าวันเสาร์เขาเปิดน่ะ อะไรนะ สถานีไปรษณีย์มันเปิด พี่ก็เลยไปส่งแล้วนะ ของฝาก รอรับก็แล้วกันอยู่ที่บ้านเด้อ ลงทะเบียนอย่างดีคงไม่หาย ฮะ แล้วก็คุณเมธี อนุสรณ์สิทธิกุลบอกว่าน่าจะเก็บเอามาคลุกเกลือพริกป่นน้ำตาลทรายคงจะน่ากินเนาะ แม่นอยู่ อันนั้นตอนนี้บักสตรอเบอรี่เนี่ยก็เอามาคลุกพริกป่นเนี่ย เห็นไหม แซ่บ <laughs> คุณรุ่งนิรันดร์ ศรีดาพันธ์บอกว่า เปรี้ยวยังบ่สุกคักจ้า บ่สุกค่ะ สีแดงๆ คือไม่สุก ถ้าสีที่สุกจริงๆ มันจะเป็นสีม่วงๆ นะพี่น้องเด้อ ดำๆ แดงช้ำๆ ม่วงๆ พี่น้อง อันนั้นหวานเจี๊ยบเลย แล้วก็คุณลินบอกว่า ฮ่าฮ่า สมแขว อยากจิ้มพริกกับเกลือ นั่งกินแถวนั้นเด้ มีชิงช้าด้วย แม่นข้อยสิเก็บสู่ลูกที่บ่เสีย คิดว่าไปหาเก็บบักทันเก็บบักม่วงจ้า อยากกิน <laughs> แม่นอยู่พี่น้อง คันอย่างบ้านเฮามา ข่อยไปเห็นเนาะ ข่อยก็ตื่นเต้น ตื่นเต้น ข่อยก็บอกกันยายว่า ยาย ข่อยตื่นเต้น ตื่นเต้นเด้ เห็นบักเชอรี่นี่ ข่อยบ่เคยเห็น บ้านข่อยบ่มี มันก็แพงว่าซี้ แกก็หัวเราะ แกก็ดีใจนะ แบบว่ามีคนมาให้ความสำคัญมันน่ะ เพราะว่าลูกหลานนั่นฝรั่งแถวนี้เขาก็บ่สนใจดอกพี่น้อง เขาอยากจะกินเขาก็ไปที่อะไรนะ เขาไปที่มอลล์น่ะ ไปซื้อกินที่โลตงโลตัส เขาก็ไปซื้อเอา เขาไม่มาสนใจที่จะมาเก็บดอกพี่น้อง อยู่บ้านนี้เป็นจั่งซี้ แล้วก็คุณอาแก้วเกตขามบอกว่าอยากให้พาไปหม่องที่งามๆ แหน่ คุณอาแก้วเกตขาม คันอยากให้พาไปหม่องที่งามๆ อย่าลืมกลับไปดูคลิปเก่าๆ ที่พาไปดูดอกทิวลงทิวลิป ที่พาไปดูอะไรนะ ที่งามๆ ที่อยู่ประเทศกรีก ที่ประเทศกรีก แล้วก็มีหลายที่ ที่เยอรมนีเด้อ ตามไปดูคลิปเก่าๆ มีที่ดีที่สวยๆ เยอะ แล้วก็ที่ปารีสสวยมากจริงๆ แล้วก็คุณบานรงเตา คุณบานลงเตา ดีมากเลยครับ กับคลิปบักไปเก็บบักเชอรี่เนาะ <laughs> ขอบคุณ แล้วก็อีกคลิปก็บอกว่าไปเก็บบักสตรอเบอรี่ก็บอกว่าดีมากครับ <laughs> ส่ำนี้ก็ดีใจพี่น้อง ขอบคุณเด้อคุณบ้านลงเต่าเด้อ เว้าผิดก็ขออภัย คุณน้องอัจฉยาเสนาพิทักษ์บอกว่ารอดูทั้งวันเลยค่ะวันนี้ โอ้ย ข่อยก็สิพยายาม บางทีอาจจะบ่ได้อัปโหลดซุมื้อเด้อ ยังไงก็ต้องขออภัย เพราะว่าบางทีมันก็ทำไม่ทันนะพี่น้อง เพราะว่าเราไม่ใช่ว่าไปอัดคลิปมาแล้วก็มาลง ลง ลงเลย มันก็มีการทำงาน การตัดต่อ ก็หลายชั่วโมงอยู่ด้วยกันพี่น้อง มันก็เยอะ จนแฟนบอกว่า ทำขนาดเนี้ย มันทำขนาดเนี้ย ถ้าเขาจ่ายคงจะได้เงินเป็นหลายตังค์นะเนี่ย บอกว่านะ ก็ให้มีคนดูเยอะๆ ก่อนก็ไม่เป็นไร <laughs> คุณพริกหวานมาแล้ว คุณพริกหวานบอกว่า วันก่อนไปโลตัส หกลูก 69 บาท อิจฉาคุณเบิร์ตจังเลย เก็บกี่ลูกก็ได้ ฟินแลนด์ <laughs> ฟินแลนด์คือว่าฟิน ข่อยอยู่เบลเยียมเด้อ บ่แม่นอยู่ฟินแลนด์ แล้วก็ให้ลูกอีโมจิ ลูกเชอรี่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูก ขอบคุณจ้า คุณพริกหวาน แล้วก็คุณ GAM ชยานุช โพธิกรรม เด้อพี่น้องเด้อ บอกว่าน้ำปลาหวานซั่น โอ้ย บอกเคล็ดลับมาเลย บอกว่าลูกเชอรี่ต้องกินกับน้ำปลาหวาน ขอบคุณเด้อ คุณอลาดิน คุณอลาดิน วิงแก้ว วิงแก้วบ่ วิงเก้ ขออภัยเด้อ อ่านบ่ถูก เป็นตาอร่อยว่าซั่น ขออภัยที่อ่านบ่ถูกหลายๆท่านที่เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็ค่อนข้างที่จะบ่คุ้นชินเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยอ่านถูกแน่นอน เดี๋ยวสิหาว่าข้อยอ่านภาษาไทยบ่ถูก บอกว่าเป็นตาอร่อยกับคลิปบักแชรี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเด้อคุณอลาดิน แล้วก็คุณยานิดา กมลวิบูลย์บอกว่า โอ้ อยากกินเด้ <laughs> กับลูกสตรอเบอรี่นะพี่น้องเนาะ ก็ไปที่ตลาดก็ไปซื้อที่ของที่เมืองไทยเราก็อร่อยเหมือนกันนะ อาจจะลูกเล็กกว่า มันอาจจะลูกไม่ใหญ่เท่าเนี้ย เห็นไหม มันอาจจะลูกไม่ใหญ่เท่าเนี้ย แต่มันก็อร่อยคือกัน ก็พอก้อมแก้ม ตาไม่หลิ่วนะ แล้วก็คุณเจี๊ยบนิพาพรเด้อ คุณเจี๊ยบนิพาพรนี่ติดตามมาตั้งนานแล้ว เห็นเพิ่งมาคอมเมนต์ครั้งแรกตรงที่ลูกเชอร์รี่ แล้วบอกว่ามีลูกเชอร์รี่ ลูกแอปเปิล ลูกสตรอเบอรี่ แล้วก็มีรูปยิ้มด้วย ขอบคุณมากเด้อคุณเจี๊ยบ คุณอาแก้วเขตคามเด้อ บอกว่าอยากเบิ่งดอกบลูเบลไปถ่ายมาให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวข้อยสิพยายามไปถ่าย แต่ว่าดอกบลูเบลที่เจ้าเว้านี่หมายถึงดอกหยัง ข้อยบ่เข้าใจ ยังไงก็เดี๋ยวข้อยจะไปถ่ายมาเรื่อยๆเลยพี่น้อง บางทีอาจจะ เพราะว่าข้อยไม่รู้ว่าดอกบลูเบลคืออะไร บลูเบอร์รี่บ่ บ่แม่น บ่รู้ แล้วก็คุณเดือนเพ็ญ สุขอุ้ม อยู่บ้านใดอ้าย ว่าซั่น หมายถึงว่าอยู่บ้านนอกบ่ อยู่สุรินทร์บ่ อยู่บ้านสะเอิง อำเภอท่าตูมเด้อจ้า คุณเดือนเพ็ญ อยู่บ้านใกล้ๆกันกับข้อยอยู่บ่ <laughs> แล้วก็คุณสมคิดแตนเด้อพี่น้อง หรือว่าคุณสมคิดตาลบ่ทราบ น่ากินมากเลยค่ะคุณเบิร์ต อยากกินจังเลย มา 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 สิพามากินเด้อ บักแชรี่เด้อ กินฟรีไม่เสียตังค์จ้า แล้วก็คุณสุรางค์สุวรรณชาติ สวัสดีค่ะน้องเบิร์ต เชอร์รี่กินแล้วผิวพรรณดีนะจ๊ะ แม่นอยู่บ่คุณพี่ เดี๋ยวสิข้อยกินหลายๆเด้อบักเชอร์รี่นี่ คลิปไปเก็บบักเชอร์รี่ คุณพริกหวานมาอีกแล้ว ตรงที่ข้อยไปลงคลิปจากอิสานวีซ่าวาไรตี้ เป็นช่องวาไรตี้ เป็นช่องแบบว่าบ้านๆของข้อยนะ อัปโหลดบ้างไม่อัปโหลดบ้าง เป็นช่องที่ 2 คลิปที่โดนตำรวจจับ คนร้ายโดนตำรวจจับ พี่น้องบอกว่า คนสมัยนี้น่ากลัวทุกคน ทุกที่ทุกประเทศเลย ต้องระวังมากๆนะคะคุณเบิร์ต พ่อใหญ่ ขอบคุณที่มาเล่าประสบการณ์ จะได้เตือนภัยคนให้ ทุกคนให้ระวัง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องระวัง มีไหวพริบจะได้ทันคน รักครอบครัวอิสานวีซ่าค่ะ จ้า รักทุกๆท่านเด้อ คันสิรักคือแฟนเจ้าก็รักบ่ได้ รักหมายถึงรักเหมือนกัลยาณมิตรเนาะพี่น้องเนาะ รักกันเป็นคนรู้จักแบบแชร์สิ่งดีๆต่อกันอย่างเงี้ย ขอบคุณเด้อคุณพริกหวานเด้อ แล้วก็คุณพี่สุรางค์สุวรรณชาติมาอีกแล้ว น้องเบิร์ต พี่ดูคลิปนี้แล้วเป็นห่วงนะคะ ต่อไปนี้จะทำอะไรอยู่ไหน ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นค่ะ ข้อยน่ะดูแลตัวเองอยู่พี่ ขอบคุณหลายๆเด้อ แต่ว่าพ่อใหญ่เนี่ย เออละเหย ยิ่งคนที่แบบว่า พวกถ้าไปเที่ยวสเปน เที่ยวอิตาลี ไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสนะ ถ้าเป็นคนที่แต่งตัวตลกตลก เป็นเหมือน entertainment นะ เป็นเหมือนพวกแต่งตัวตลกทำลูกหูลูกโป่งลูกหูลูกตา พวกนั้นยิ่งน่ากลัวนะ อย่าเข้าไปใกล้เชียวนะ ไอ้พวกที่อยู่ อะไรนะ อยู่ที่ ปารีสน่ะอยู่ใต้ตึกไอเฟลตัวดีเลยไอ้คนดำน่ะที่มันมาขายอะไรนะ ต่างหูไม่ใช่ พวงกุญแจที่เป็นรูปเนี่ยมันขายอันละบาทอันละเหรียญนะอันละเหรียญ5อันเหรียญอะไรเงี้ย5อัน1เหรียญเงี้ยแต่พอเราเผลอปุ๊บมันฉกกระเป๋าเราเลยนะระวังไว้เด้อเพื่อนๆทุกท่าน แล้วก็จังซั่นแหละก็บอกมาไว้เพราะว่าข่อยเจอแล้วตำรวจเขาเห็นคนดำเข้ามาในขายในใต้หอไอเฟลนะเขาจะจับเลยนะ ข่อยลืมข่อยชก กล้องถ่ายไม่ทันอ่ะตอนที่เขาตำรวจเขาคุมเขาบอกไม่ให้เข้าเพราะว่าคนมันเยอะ คนต่างคนก็แบบว่า ฮารุฮาลาแบบว่ามีความสุขกับก็ลืมดูกระเป๋าตัวเองนะพวกนักท่องเที่ยวนะไอ้พวกคนดำมันก็มาทำทีขายแล้วก็จกเลย นะ แล้วก็คุณอาแก้วเขตขามบอกว่า แซบบ่กินข้าวกินอาหารฝรั่งเนาะ ก็แซบอยู่ตอนที่โดนตำรวจคลิปโดนตำรวจบอกว่าแซบอยู่จ้ะแซบตามประสานั่นแหละมันก็บ่แซบคือ หน่อไม้ดองหน่อไม้อะไรนะซุปหน่อไม้ดอกข่อยมักซุปหน่อไม้ แล้วก็ป่นผักติ้วนะแซ่บ แล้วก็อาแก้วเขตขามก็บอกอีกบอกว่าขอให้ระวังหลายๆเด้อจ้าเสียระวังหลายๆช่วงนี้ก็ระวังหลายๆแหละไปเมืองไทยไม่ค่อยโดนนะแต่จะโดนอยู่แถวที่ประเทศเบลเยียมแถวยุโรปนี่แหละ แล้วก็คุณสมประสงค์มาแล้วคุณสมประสงค์พี่เคยคิดจะถามอยู่เหมือนกันว่ามีปัญหาเรื่องเดินทางหรือเปล่าขอบใจจ้าที่แบ่งปันประสบการณ์เล่าให้ฟัง ดูแลตัวเองกับพ่อใหญ่วิมนำเด้อจ้าข่อยกระดาทั้งดาทั้งจิกมึงเธอกับฟังมึงเธอกับบ่ฟัง กระเป๋าหายที่หายอยู่สเปนน่ะนะ ก็หาย เพราะอะไรรู้ไหมเข้าไปซื้อซิมการ์ดน่ะพนักงานขายซิมการ์ดน่ะตัวดีเลยนะอยู่ในโวดาโฟนของยังดีเหมือนกับถ้าเป็นของเมืองไทยก็เป็น AIS DTAC เนี่ยข้างในเลยเห็นก็นึกว่าทำไมมันเข้ามาใกล้ฉันก็เลยถามว่าทำไมเขาเข้ามาใกล้เธอจังก็เห็นว่าเธอน่ารักบอกอย่างนี้นะจริงๆนะที่ไหนได้พอออกมาจากร้านกระเป๋าหายไปแล้วนั่นแหละพี่น้อง จะหน้าตาดีแค่ไหนก็ไว้ใจไม่ต้องไปไว้ใจเลยยิ่งประเทศสเปนนี่ตัวดีเลยนะ <laughs> แล้วก็คุณปรัชญานีโสรภาบอกว่าหาแฟนฝรั่งให้แน่จ้ะโอ้ยไปผลเด้อ อะไรนะซอยพัดพง <laughs> แล้วก็ ข่อยถ้าเรื่องผู้ชายกับผู้หญิงนี่ข่อยบ่ทราบอีหลีเลย บอกว่าหาได้มันก็หาอยู่แต่ว่า จะหาเอาเองดีที่สุดเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราชอบอะไรยังไงเราไม่ชอบอะไรยังไงเด้อ <coughs> แล้วก็คุณตะวันไทยเจอมันบอกว่า คลิปที่ไป เก็บบักแชรี่บอกว่าว้าวคลิปนี้ตัดต่อเหมือนรายการข่าวเลยค่ะสวยงามขอบคุณนะค่ะตะวันคุณตะวัน วันนี้ก็ไปดูคลิปของคุณตะวันทำกับข้าวปลาอะไรนะ <laughs> ปลาอะไรปลาผัดปลาอะไรจำไม่ได้แล้วปลาแซลมอนหรือเปล่านะแต่ยังไม่ได้คอมเมนต์ไปเลย แล้วก็คุณพลอยบอกว่า ตามดูทุกคลิปเลยค่ะทำคลิปสวยทุกคลิปเลยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณครับขอบคุณจ้าสำหรับคลิปที่ตอบคำถามนะพี่น้องเนาะคุณพี่สุวางคุณสุรางมาอีกแล้วยินดี ต้อนรับตลาดนัดประเทศไทยจ้าอิ่มอร่อยทุกอย่างนะจ๊ะน้องเบิร์ด <laughs> งานไทยอยู่บ้านพี่น้องอยู่บ้านอยู่เบลเยียม แล้วก็คุณ เกมชานชยานุชได้บอกว่าที่ไหนๆก็ไม่ค่อยปลอดที่ไหนๆก็บอกที่ไหนๆก็บ่ค่อยปลอดภัยว่าซั่นเนาะ คลิปที่ผู้ร้ายโดนตำรวจนะพี่น้องเนาะแล้วก็คลิปล่าสุด คลิปเมื่อวานที่ไป งานไทยที่เมืองบรูชด้วยพี่น้องเด้อ ขับรถไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะพี่น้องกว่าจะถึงแล้วว่านั่งรถไฟก็ประมาณ2ชั่วโมงเพราะมันต้องรอต่อรถไฟจากอานเวิร์บบ้านคอยเด้อคุณสุรางบอกว่าสวัสดีค่ะน้องเบิร์ดพี่วิมเที่ยวงานตลาดไทยสุขใจเหมือนอยู่ใกล้บ้านนะคะแมนอยู่มีแต่คนบ้านเราแบบซื้ออะไรนะซื้อ ปลาร้าขวดปลาร้าอะไรแล้วพูดภาษาอิสานเฮ้ยแล้วก็ไม่เหมือนคนไทยเวลาเราไปถ่ายรูปนะครับก็จะยิ้มยิ้มยิ้มแบบว่าสวัสดีค่ะอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเป็นฝรั่งไปถ่ายรูปเขาไม่ค่อยชอบนะ คนไทยมีนิสัยดีจริงๆคอย มักถ่ายคนไทยถ่ายแล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกสบายนะ แล้วก็คุณลิน คุณลินแบบ <laughs> เจ้าเก่าบอกว่าสวัสดีจ้าเมตาม่วนคักหลายคนหลายอิหลี ของกินกะน่ากินมีทุกปีบ่จ้ามีทุกปีจ้ะมีก็อย่างที่คอยบอกมีอาทิตย์ละครั้งเลยถ้าเริ่มแบบว่าหน้าร้อนมาแล้วเนี่ย จะมีไปเรื่อยๆเด้อ แล้วก็มีคุณอาแก้วเขตขามบอกว่าแซ่บบ่ข่อยกินอะไรนะทอดมันปลาแซ่บจ้า แล้วก็ บ้านคุณบ้านรงเต่าบ้านรงเต่าบอกว่าดีมากครับ ขอบคุณคุณบ้านรงเต่า นะคอมเมนต์มาแค่นี้ก็ดีใจแล้วว่าอย่างน้อยก็มาดูเราเนาะขอบคุณจ้าคุณบ้านลงเต่า คุณกัลยาคุณพี่กัลยาบอกว่าของกินเยอะเนาะคุณเบิร์ตเสื้อผ้าสวยตัดกับท้องฟ้าสีสดใสเลยค่ะขอบคุณจ้าคุณกัลยา คนเสื้อผ้าสวยมันบอแต่ว่าคนบ่สวย <laughs> นะแซวๆกันเล่นเด้อแล้วก็คุณเนตตี้วิริยะสุนทรบอกว่าดูแล้วยิ้มตามเลยมีความสุขไหมคะก็มีความสุขตามอัตภาพตามประสาเนาะคนไกลบ้านไม่ได้อยู่บ้าน มาเห็นส้มตำมาเห็น ซุปหน่อมงหน่อไม้กินข่อยกินอะไรนะ กินส้มตำปูส้มตำปูกับข้าวเหนียวแล้วก็ผัดไทยอยู่เลยกินอะไร ไม่ค่อยลงเลยทีนี้ <laughs> กินข้าวเหนียวรู้งี้ไม่กินข้าวเหนียวดีกว่าคราวหน้าจะไม่กินข้าวเหนียวคุณสปันสาผางแก้วบอกว่าเป็นตะม่วนเนาะจ้าเห็นคนไทยหลายๆม่วนจ้ะ กับคลิปตอนที่ค่อยไปกินอะไรนะ น้ำแข็งใสม่วนจ้ะม่วน งานคนไทยคนอิสานอยู่ที่ไหนม่วนทุกที่นะจ๊ะเนาะแล้วก็คุณพริกหวานของกินเหมือนอยู่ประเทศไทยเลยรอบหน้าอยากดูคุณเบิร์ตกับพ่อใหญ่เสือกับอ้าว สิมาอยากเบิ่งข่อยเซิง ข่อยก็บ่เคยเซิง เซิงก็ติดจังซี่บ่จ้า นะ เดี๋ยวสิบอกพ่อใหญ่ให้เซิงให้เจ้าเบิ่งเด้อ คุณพริกหวานเด้อ คุณน้องอัจฉริยาเสวนาพิทักษ์บอกว่า ม่วนม่วนอีกแล้ว ม่วนซื่น ม่วนอีกแล้ว ม่วนม่วนม่วน อ๋อ ม่วนซื่นนะ <laughs> ขอบคุณจ้ะคุณน้อง แล้วก็บอกว่า อย่าบอกนะว่าวันนี้พี่เบิร์ดจะจัดการส้มตำนรกอีกแล้ว <laughs> ส้มตำนรกหรือส้มตำอรก ส้มตำนรก ส้มตำนะ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเนี่ย ว่ามันจะนรกหรือไม่นรก <laughs> แล้วก็คลิปสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จากคุณสไตล์หัวหินออนแอร์เด้อ เพิ่นนี่ คุณสไตล์หัวหินออนแอร์นานๆมาคอมเมนต์ทีก็สวัสดีเด้อ คุณสไตล์หัวหินออนแอร์บอกว่า ช้างไปไกลเลยครับ บรรยากาศน่าเที่ยวมากครับ บรรยากาศดีแล้วก็ไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยหนาว ใส่เสื้อแบบว่าให้รู้สึกสบายๆนะพี่น้อง แล้วอาหารอร่อย ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยังไงก็ขอบคุณที่รอฟัง ฟังมาจนจบ แล้วก็ขอบคุณที่เขียนคอมเมนต์มา ถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่บอกต่อ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ ถ้าอยากจะดูว่าคลิปหน้าจะพาไปดูอะไร กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ตรงช่องตรงไหน ช่องตรงนี้ แม่นบ่ ช่องตรงนี้เด้อ ตรงนี้ ตรงนี้เด้อ แล้วก็ตรงไหนอีก <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตาม โอ้ย เว้ามั่วไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แซ่บ